ว่าเป็นกลุ่มไหน อาจารย์ครับการออกดะวะห์เป็นซุนนะห์นบีหรือไม่
เอาอีกละ ปัญหาไม่ทะเลาะกับใครเลยอย่างเงี้ย ฮะ
จะได้ตาสว่าง
จริงๆแล้วเราก็ไปแล้วหลายรอบ นะ แล้วก็ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรคลิปวิดีโอ
ก็มี
หัวข้อที่เราตอบนี่มันก็มีในคลิปวิดีโอพี่น้องจะไปลอง น่าจะไปลองสืบค้นดู คือคำว่าดะวะห์ ดะวะห์เป็นคำที่มีในกุรอาน เป็นคำที่มีใช้ในหะดีษ
ครับ
แต่ปัญหาว่าเอาคำมาใช้เนี่ยอย่างที่ ในคำสอนของศาสนาไหมหรือเพียงหยิบคำมาใช้ แต่ว่าเอารูปแบบวิธีการของเราไปใส่เอง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเราจะต้องพิจารณา นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็ทำหน้าที่ในการดะวะห์ ดะวะห์แปลว่าอะไร
เรียกร้องเชิญชวน
แปลว่าเรียกร้องเชิญชวน เพราะงั้นต้นแบบทั้งรูปแบบทั้งวิธีการ ก็มีไหม
มี
มีจากท่านนบีเมื่ออัลลอฮ์สั่ง อูดูอู เจ้าจงดะวะห์ เจ้าจงเรียกร้องเชิญชวนอิลาซาบีลิรับบิกะไปสู่แนวทางแห่ง การของเจ้า บิลฮิกมะด้วยกับฮิกมะที่คนบ้านเรามาแปลว่าวิทยาปัญญา
ครับ
ไอ้วิทยาปัญญาก็เป็นคำสมาสในภาษาไทยอีก หมายถึงวิทยากับปัญญามารวมกันความรู้คู่ปัญญา
ครับ
แล้วถามว่าวันนี้เรียกร้องไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยปัญญาของเราเองไหม
เปล่า
เดี๋ยวก็โดนตีโต้ด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล วัลเมาอิรอติลฮะซะนะ <coughs> ข้อตักเตือนที่ดีมุฟัสซิรีนก็อธิบายคำว่าฮิกในที่นี้ก็คือบิลกุรอาน ให้เรียกร้องเชิญชวน
โดยกุรอาน
<coughs> ไปสู่แนวทางของอัลลอฮ์ด้วยกุรอาน แล้วก็ฮิกมะฮะซะนะในที่นี้ก็
ซุนนะห์
เมาอิซอฮะซะนะในที่นี้ก็คือบิสุนนะ
ซุนนะห์
ว่างั้นเรียกร้อง ทางองค์อภิบาล ด้วยอะไร
โดยกุรอาน
<coughs> ด้วยกุรอานแล้วก็
ด้วยซุนนะห์
ด้วยสุนนะของท่านนบีไม่ใช่ด้วย เหตุด้วยผล และในขั้นตอนและวิธีการในการดะวะห์ในการเรียกร้องท่านนบีก็ชี้แนะให้บอกให้ เหมือนอย่างกับเหตุการณ์ที่นบีส่งมุอาซบินญะบัน ไปที่เยมัน
ยามันครับ
ใช่ไหมนบีสั่งไงนบีบอกไงยามุอาซมุอาซเอ๋ยอินนะกะตะตีกอมันมินอะฮลิลกิตาบ เจ้าจะต้องไปเจอกับคนพวกอะฮลุลกิตาบนะ
อัลลุกิตาบ
เจ้าจะเจอกับคนพวกนี้นะฟัลยะกุนอาวละมายะดอูฮุม เพราะงั้นสิ่งแรกที่เจ้าจะเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาจะดะวะ
พวกเขา
เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาไปไหน เรียกไปไหน อิลาชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สู่
การยืนยันครับ
บนพื้นฐานกะลิมอชะฮาดะห์ก่อนก็คือ บรรดาพวกยะฮูด
พวกนาซอรอ
ที่เขาได้ เรียนรู้จากนบีมูซา
ครับ
พวกนะ คือพวกเขาได้ศรัทธาเรียนรู้จาก
จากท่านนบีอีซา
นบีอีซา คนพวกนี้ไม่เชื่อหรอเชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อเอาเชื่อแล้วทำไมนบีถึงบอกมุอาซไปเรียกร้อง สิ่งแรกไปเรียกร้องพวกเขาก่อนนะ จงเอาเป็นธรรมเป็นสิ่งแรกฟันยะกุนเอาวะละมาตุฮุม สิ่งแรกที่เจ้าจะต้องเรียกร้องพวกเขานบีสั่งกำชับเลยนะเรียกร้องไปสู่ไหน
ชะฮาดะห์
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ้าวก็เขาเชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเราเรียกร้อง ว่าไปสอนให้เขาเชื่อให้ถูกประการแรกเลยคือเรื่องของความเชื่อ นบีไม่ได้บอกมุอาซเอ้ย ไปเยเมนแล้วจัดตั้งรัฐอิสลามเลยนะ สั่งไงไหม <laughs> เปล่าเนอะ เรียกร้องไปสู่อะกีดะห์ก่อนความเชื่อในเรื่องของอัลลอฮ์ที่ถูกต้องก่อนนั่นคือหัวใจหลักของการดะวะห์ที่นบีบอก เห็นไหมแล้วนบีก็สั่งกับมุอาซเป็น step เลย1 2 3 4ฟะอินฮุมอะตออูกะถ้าหากพวกเขาเชื่อฟังเจ้าดีแล้วบอกเขาต่อไป1 2 3 4ขั้นตอน เดี๋ยวนบีว่าเพราะงั้น ทั้งรูปแบบวิธีการที่ท่านนบีได้ให้ไว้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเนี่ย ไม่สน อะกีดะห์ยังเละเทะสเปะสปะกันอยู่เลย แล้วก็มันยังไง
จะไปเรียกร้องจะไปเชิญชวน
เพราะงั้นถามว่ามีไหมในอิสลามมีไหมที่พี่น้องถามอะไรนะดะวะ
กันดะวะห์นบีหรือไม่
ทำให้เหมือนนบีเนี่ยเป็นซุนนะห์นบีแต่ทำไม่เหมือนนบีมาบอกว่าเป็นซุนนะห์นบีเราก็อย่าพูดนะ ถ้าทำไม่เหมือนนบีแล้วไปอ้างว่าเป็นซุนนะห์นบีเนี่ยเท่ากับไปโกหก ไปกล่าวเท็จท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นอันตราย
ครับผม
เพราะงั้นท่านทำเหมือนนบีป่ะท่านเชื่อเหมือนนบีป่ะท่านทำเหมือนนบีป่ะถ้าทำเหมือน
ถ้าเหมือน ก็เป็นซุนนะห์
ก็นั่นแหละคือแบบของท่านนบีแหละ ใช่ไหมอย่างที่ทั้งหลักเกณฑ์หลักการที่นบีได้ให้ไว้บรรดาซอฮาบะห์ก็สืบต่อเหมือนไหม ถ้าไม่เหมือนอย่าไปอ้างนบี
ครับ
หรือถ้าทำไม่เหมือนแล้วไปอ้างนบีเท่ากับไปโกหก ไปกล่าวหาไปใส่ร้าย
ต่อท่านนบี
ไปถามท่านนบีแล้วท่านนบีว่าไงล่ะ ท่านนบีบอกว่ามันกะซะบะอะลัยยะมุตะอัมมิดัน
ฟะตะบะวะ
ยะตะบะวะ
มักอะดะฮูมินันนาร
นบีบอกผู้ใดก็ตามที่เขา โกหกต่อฉัน คือฉันไม่ได้พูดฉันพูดฉันไม่ได้ทำว่าฉันทำรู้เรื่องว่าฉัน อะไรการยอมรับอะไร โกหกใส่ร้ายต่อนบีแต่ว่านบีก็บอกว่ามุตะอัมมิดันในสภาพที่เจตนานะ แต่ถ้าไม่รู้ ไม่ เข้าใจผิดอันนี้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้ารู้ทั้งรู้
มีเจตนา
ว่าไม่เหมือน และไปอ้างนบีแปลว่านี่คือ เจตนากล่าวเท็จต่อท่านนบีเนี่ยอันตรายนบีบอกว่าฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร์จงเตรียมที่นั่งสำหรับเขานรกถามว่าทำไมอ่ะ เพราะหะดีษหรือซุนนะห์นบีเนี่ยคือรากฐานศาสนา เราบิดเบือนรากฐานของศาสนาได้แล้วมันอิสลามมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็เละนะสิ
เพราะงั้นต้องพิจารณาดูสิ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนไหมไม่ใช่เหมือนแค่ชื่อ เอาชื่อมาใช้
เนื้อในต้องใช่ด้วย
นบีทำดะวะห์ไหมทำนบีตับลีกไหมนบีตับลีกเหมือนอย่างกับในซูเราะห์
ตับลิก
อัลมาอิดะห์อายะห์ที่67ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งแก่นบี ยาอายุฮัรรอซูลโอรอซูลเอ๋ย บัลมาอุนซิละอิลัยกะมิรร็อบบิกะเจ้าจง
บัลลิก
เจ้าจง
ครับ เผยแพร่
เผยแพร่ไป คือดะวะห์แปลว่าเรียกร้องเชิญชวน เห็นไหม ตับลีกแปลว่าการ
บัลลิก เผยแพร่
เผยแพร่เพราะงั้น อายะห์เนี่ยถูกเรียกว่าอายะตุตตับลีก อายะห์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่เพราะอัลลอฮ์สั่งกับนบีว่ายาอัยฮุรอซูลโอรอซูลเอ๋ยบัลลิกมาอุนซิละอิลัยกะมิรร็อบบิกะ เจ้าจงเผยแพร่ไป มาอุนซิละอิลัยกะ
จากสิ่งที่ถูกประทานลงมา
สิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่เจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้า คำว่ามีมอาอาลิฟมาในที่นี้ มันไม่ได้มีความหมายคอส เจาะจง
ครับ
เราสั่งให้นบีประกาศเฉพาะเรื่องนั้นเฉพาะเรื่องนี้เปล่า คำว่ามาในที่นี้มันมีความหมายอามไม่ใช่คอส
ครับ
เพราะงั้นเมื่อมันมีความหมายครอบคลุมอย่างนี้ ความหมายของมันเวลาให้ความหมายก็คือ จงประกาศโอ้รอซูลเอ๋ยจงประกาศสิ่งใดๆก็ตามที่ถูกประทานลงมาอย่างเจ้าแปลว่าทุกเรื่องที่อัลลอฮ์วะฮีมาให้กับนบี
คือนบีไม่ได้เว้นเรื่องนู้นบอกเรื่องนี้ คืออะไรที่ถูกประทานลงมาหมด
ก็ประกาศไป
ครับ
เพราะงั้นพออายะห์นี้ประทานลงมาเนี่ยท่านหญิงไอชะห์ บอกว่าใครที่บอกว่ามุฮัมมัดประกาศอิสลามไม่ครบถ้วนนะคนนั้นโกหก อัลลอฮ์สั่งให้นบีประกาศไปให้ครบ
ครับ
อะไรที่ถูกประทานลงมาประกาศไป เห็นไหมเพราะงั้นถามว่าทั้งคำว่าดะวะห์ทั้งคำว่าตับลีกมีในอัลกุรอานไหม
มี
มี ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเอาคำมาใช้ เอาคำว่าดะวะห์มาใช้ เอาคำว่าตับลีกมาใช้แต่ไส้ในออกขอเป็นวิธีการของเราเอง
แล้วก็บอก
อย่างนั้นไม่ใช่นะอย่างเช่นนบีสอนให้บริหารเวลาในแต่ละวัน
ครับ
แต่เรามาบริหารเวลาในแต่ละปี ผิดสูตรเนี่ย แต่คือไม่เหมือนนบีแล้วจะไปอ้างซุนนะห์นบีได้ไง อย่าไปนั่น4 เดือน ไปยางานดุนยาเท่านี้เดือนงานศาสนาเท่านั้นเดือนออกเท่านี้วันออกไปเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนแต่ในสูตรของท่านนบีในการบริหารเวลาก็คือในแต่ละวันให้มีทั้งดุนงานทั้งดุนยาและ
งานอาคิเราะห์
งาน อาคิเราะห์ในแต่ละวันเพราะงั้น เราถามว่ามีไหม ดะวะก็มีนบีก็ทำตลอดชีวิตท่านแหละ ตับลีกเผยแพร่
ก็ทำตลอด
อะไร นบี เรียกร้องเชิญชวนหรือเผยแพร่นบีก็ตลอดแต่ปัญหาว่าไอ้ที่เราเอาคำนี้มาใช้เราทำเหมือนไหมอ่ะ เหมือนกับหลักเกณฑ์หลักการอย่างที่อัลลอฮ์สั่งอย่างที่นบีทำไหม
ครับผม แล้วทีนี้เรื่องของ
คือถ้าทำไม่เหมือน ท่านอย่าไปอ้างนบีเลยอันตรายนะ
ครับ เมื่อ
เพราะว่า เท่ากับเป็นการกล่าวเท็จต่อท่านนบี
ครับผมแล้วทีนี้มันการที่เราจะออกไปดาวะห์มันเหมือนกับมีคำพูดที่มาบอก หรือเป็นเกาะที่จะให้เรานั้นต้องออกไปดาวะห์ที่บอกว่าลิกูอันนีวะลาอายะห์ถ้าเกิดเนี่ยแค่อายะห์เดียวถ้าเกิดเรารู้แล้วหน้าที่ของเราต้องไปบอก
เดี๋ยว เราเข้าใจกันยังไงอ่ะ คำว่าบัลลิกูสั่งแก่ใคร
พวกเจ้าทั้งหลายที่รู้
ครอบคลุมไหม หรือศอฮาบะห์อย่างเดียวหรืออุมมะห์ทั้งหมด
อุมมะห์ทั้งหมด
อุมมะห์ทั้งหมด แล้วก็สั่งให้ไปบัลลิกูกับใคร อยู่ใต้ต้องไปบัลลิกูที่เหนือ อยู่เหนือต้องไป
ใต้อยู่ใต้ต้องไปเหนือ
อย่างนั้นหรือไง
ถ้าประเทศไทยครบแล้วต้องไปต่างประเทศ
อย่างนั้นหรือไง
ก็บอกให้กับคนที่ไม่รู้
ก็ดูนี่อัลลอฮ์สั่งนบี สั่งนบีก็อัลลอฮ์ก็บอกว่าวันซิรอาชีเราะตะกัลอีน เจ้าจงตักเตือนวงศาคณาญาติที่ใกล้ชิดก่อน
ครับ
เพราะงั้นไอ้บัลลีกูอันนี้เอาไปบอก คน
คนใกล้ก่อน
ใกล้ก่อน เวลาผัวไปฟังบรรยายก็เอากลับไปบอกเมียก่อนเอาไปบอกลูกก่อนเอาไปบอกญาติพี่น้องก่อนเอาไปบอกเนี่ยขยายวงมัน ขยายวง ไม่ใช่ได้ยินตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วมันร้อนไปนู่น มันนู่น
คือถ้าอยู่ขวาเนี่ยต้องไปบอกซ้ายเลย
ไม่ใช่
คือไม่ได้หมายความว่า
คืออย่า ในความหมายของอามอย่าไปจำกัดให้มันเป็นคอส
ครับ
ความหมายของคอสอย่าไปจำกัดให้มันเป็นอามเพราะว่าไอ้เรื่องตัวบทหลักฐานจะอามจะคอสเนี่ยมันจะอามจะคอสด้วยหลักฐานด้วยกันไม่ใช่เรา เวลาผมพูดภาษาอย่างนี้จะงงไหม
ไม่งง
เดี๋ยวพี่น้องไม่ แปลว่าเรื่องใดๆก็ตามที่นบีพูดไว้อาม
พูดไว้
ว่าพูดไว้อย่างครอบคลุม
ครับ
เราอย่าเอาปัญญาของเราไปเจาะเอาเอง หรือเรื่องใดก็ตามที่นบีพูดเจาะจงไว้เราอย่าเอาปัญญาของเราไปขยายวงเอง เอาเองเพราะ อะไรที่มันจะอามจะคอสมันจะต้องมีตัวบทหลักฐานมาอธิบายความซึ่งกันและกันไม่ใช่เหตุผลของเราไม่ใช่ปัญญาของเรา
ครับ
โอเคเนาะ
โอเค ก็ อย่างแรก
บทถามแค่นี้ไหมถามแค่นี้ผมก็ตอบแค่นี้แหละ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดรู้มาเข้าใจมาไปฟังมา
อืม
เรียนรู้มาหน้าที่ของเราบอกคนที่บ้านก่อน
อืม
นั่นหน้าที่ของเราคือต้องบอกคนที่บ้านให้คนที่บ้านเนี่ยรู้เข้าใจและการนำสู่การปฏิบัติให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยขยายขยับไปบ้านข้างๆหมู่เกมของเรายังไม่ใช่ว่าไปที่ไกลๆก่อนแต่หันมาดูบ้านเนี่ยอะไรไม่รู้
อืม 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 อืม